สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ และก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูนกทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้คุณครูนกมีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยนะคะ เพราะว่าสัปดาห์นี้เป็นวันเด็กแห่งชาติ ครูนกก็เลยเอานิทานมาฝากเด็กๆนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังนิทาน มะลิจอมแก่นตอนศิลปะศิลปะนะคะ ไปฟังเลยค่ะ
มะลิจอมแก่นตอน ศิลปะศิลปะ เฮ้อเบื่อและเซ็งและจะเล่นอะไรต่อดีนะ เฮ้อ จะให้มาลีเล่านิทานให้ฟังเหรอ ก็ได้ก็ได้นี่นิทานเล่มโปรดของมาลิเลยนะ กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลูกหมูสามตัวเป็นพี่น้องกัน ต้องการปลูกบ้านของตัวเอง ตัวที่หนึ่งปลูกบ้านด้วยฟาง ตัวที่สองปลูกบ้านด้วยไม้ และตัวที่สาม มาลิคิดอะไรสนุกสนุกออกแล้ว วันนี้มาลิจะเล่านิทานที่พิเศษที่สุดในโลกให้คุณสุนัขฟัง กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลูกหมูสามตัว ต้องการปลูกบ้านของตัวเอง ลูกหมูตัวที่หนึ่งสร้างบ้านจากฟาง ลูกหมูตัวที่สองสร้างบ้านจากไม้ และลูกหมูตัวที่สามสร้างบ้านจากอิฐ ซึ่งใช้เวลาในการสร้างนานที่สุด อยู่มาวันหนึ่ง มีหมาป่าแสนดุร้าย เห็นหมูที่สร้างบ้านจากฟาง นึกอยากจะกิน จึงวางแผนเข้าไปจับลูกหมู ทันใดนั้นเอง คุณแม่
มะลิ
มาลิ เอ่อ มาลิวาดสวยไหมคะคุณแม่
มะลิวาดรูปสวยมากค่ะ แต่ตอนนี้ศิลปะกลายเป็นศิลปะเต็มผนังห้องไปหมดแล้วค่ะ มะลิจำได้ไหมคะเวลาวาดรูปต้องวาดที่ไหน
คุณแม่บอกไว้ว่าต้องวาดใส่กระดาษค่ะ
ฝาผนังห้องนอนไม่ใช่ที่ขีดเขียนนะคะ แม่เคยบอกไว้ว่าฝาผนังของบ้านเราห้ามขีดเขียน อยากวาดให้วาดในกระดาษ แม่อยากให้มะลิรักษาทรัพย์สินของส่วนรวม และฝึกฝนให้มะลิเคารพกฎในบ้านนะลูก
มาลิขอโทษค่ะคุณแม่ มาลิจะไม่วาดบนผนังแบบนี้อีกแล้วค่ะ
ที่จริงถ้าลูกอยากวาดบนกำแพงจริงๆ ให้มาขอแม่ เราอาจจะหาอะไรมารองก่อนวาดรูป ดีไหมลูก
ดีค่ะ
มะลิคิดว่าเราจะทำยังไงกับศิลปะเหล่านี้ดีคะ
ต้องทำความสะอาดค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาทำความสะอาดกันนะคะ แล้วถ้าหลังจากนี้มะลิอยากวาดนิทาน ก็วาดลงบนกระดาษ ตกลงไหมคะ
ค่ะคุณแม่ ทุกคนคะ มะลิมีอะไรจะอวด แตนแตนแตน
โอ้โห มะลิวาดเองเลยเหรอลูก
สวยมาก แหมหลานย่าเก่งจริงๆ
นิทานลูกหมูสามตัวกับหมาป่าเพื่อนซีค่ะ
เอ๊ะ เรื่องนี้ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยค่ะ
เอ เท่าที่พ่อเคยอ่านมา หมาป่าต้องดุร้ายไม่ใช่เหรอคะลูก
ก็นี่นิทานของมะลิเอง มะลิแต่งเอง วาดเอง มีเล่มเดียวในโลก คุณปู่คุณย่าคุณพ่อคุณแม่ คุณสุนัขอยากฟังไหมคะ เดี๋ยวมะลิเล่าให้ฟัง
โอ้อยากฟังจังเลยค่ะ
เด็กๆเรียนรู้กฎกติกาภายในบ้าน เพื่อฝึกการควบคุมตัวเองตั้งแต่ยังเด็ก เมื่อโตขึ้นจะได้ปฏิบัติตามกฎกติกาของสังคมได้ เราจะได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆนิทานมะลิจอมแก่นตอน ศิลปะศิลปะนะคะ สนุกไหมครูนกคิดว่าต้องถูกใจเด็กๆทุกๆคนเลยนะคะ กิจกรรมในวันนี้นะคะ คุณครูนกจะให้เด็กๆอัดคลิปมาส่งในหัวข้อ เด็กๆจะปฏิบัติตนอย่างไรให้เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ลองอัดคลิปมาส่งครูนกครูนกอยากจะรู้คำตอบของเด็กๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ